สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชม นะ เส้นทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นครับ 4 ทีมงานนะครับ อันนี้คือขากลับนะฮะขากลับ แต่ละคันนะครับประมาณ 40-50 คันนะ ต้องกลับมาเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรงของเรานะครับ น่าจะเป็น240นะคันนี้นะ อันนี้คือขาไปนะครับ แบกกันไปฮะ มีทั้ง6ล้อมีทั้ง10ล้อครับวิ่งกันให้วุ่นครับ ส่วนที่เทดินอยู่ข้างบนนู้นนะครับ อยู่ข้างบนนะฮะ มีรถขุดเยอะอยู่เหมือนกัน ผมเองก็ คิดว่าจะไปกันหลายวันแล้วแต่ยังไม่ถึงสักทีนะครับ นะ จะขับรถขึ้นมาเองก็กลัวไม่มีที่จอด <laughs> เดี๋ยวชมบรรยากาศครับบรรยากาศไอ้หนุ่มทางฝุ่นกัน นะ เรื่องวุ่นๆครับของวัยรุ่นบรรทุกดินนะฮะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพี่หลงนะครับพี่หลง คันนี้น่าจะอยู่ในแก๊งของ 3P นะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับที่ผมให้ดูขากลับกันเยอะนะครับเพราะว่ารถไปกันเยอะแล้วนะครับ ส่วนขาไปตอนนี้กำลังทยอยกันออกมาครับ เอาจริงๆคือฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมาก อันนี้คือขาไปครับ32นะ เล้าๆครับ 3M 240ครับ อันนี้พี่หลงนะพี่หลงไฟเตอร์นะครับ เบิ่งบรรยากาศเราเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามีรถน้ำมาพรมนี่น่าจะดีมากๆเลยอ่ะ มีรถน้ำมาสเปรย์นะครับ ล็อกนางฟ้าครับ240มองไม่เห็นอะไรเลยฮะทีนี้ ทีนี้ก็รอแล้วครับทีนี้รอขาไปนะ เพราะว่าขากลับเริ่มมากันเยอะละ ที่วิ่งกันอยู่เส้นนี้นะครับมี1 2 3 4 5ทีมงานครับที่ต้องผ่านทางนี้นะฮะ5ทีมงาน รถดัมประมาณ40กว่าคัน นะครับ ทีมงานรถเล็กครับของป๋าเสมนะกำลังมา มีโดมิเนเตอร์นะครับมี FRR สวยๆกันทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยสองคันเนี่ยครับของป๋าเสมครับ แล้วก็ที่กำลังมานั่นก็ของป๋าเสมเหมือนกัน210นะครับคันนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> เกินต้าน ขากลับยังมีเยอะอยู่นะครับยังมีเยอะกันอยู่ นะอันนี้ก็แรลลี่กันมาแล้วครับ4คัน นะ4คันครับทั้ง FRR ทั้งพี่หลงทั้ง36นะเฮ้ย24เนี่ยขนาดมองไม่เห็นอะไรเลยอะ <laughs> สู้เขาครับป้า ตัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ เห็นแบกกันอยู่ เดี๋ยวทีนี้พามาดูขาไปครับ เริ่มมากันแล้ว ประเดิมกันด้วยพี่หลงครับ แล้วก็ตามกันด้วย27นะครับ โอ้โห แซงไหมลูกพี่ คันเล็กนะฮะเหยียบมามิดเลยน่าจะแซงนะครับ เอาไหมกล้าไหม กล้าแซงไหมล่ะ ไม่เหลือ สุดอีหลี ผมว่าเย็นนี้นะครับคงต้องล้างจมูกนะ ไม่ไหวจริงๆนะครับผมเองก็ไม่ได้เอาแมสมาด้วย แมสก็ไม่มีนะครับ ความบันเทิงในช่วงบ่ายครับดูแบบนี้แหละฮะ มากันที่ 4-5 คันครับ ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมตัดจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับฝุ่นเยอะมาก เกินต้านสวัสดีครับ